รับรายได้จาก Facebook แล้ว เราจะต้องเสียภาษีไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลจะมาเล่าให้พี่ๆฟังนะคะว่า คนที่เปิดสร้างรายได้และได้รับเงินจาก Facebook นั้น ถามว่าคุณจะต้องเสียภาษีหรือเปล่า จะต้องจ่ายภาษีหรือเปล่านะคะ วันนี้เปิ้ลมีอัตรานะคะ อัตรารายได้ที่จะต้องเสียภาษีให้ทุกๆคนมาดูกันนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เห็นเลยนะคะว่าผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ได้รับยกเว้นภาษีนะคะ ได้รับยกเว้นภาษีแต่เราก็จะต้องแสดงตนว่าเราคือผู้มีรายได้ ส่วนมากก็จะเริ่มประมาณมกราคมถึง กลางเดือนมีนาเมษาประมาณนี้ค่ะ ที่เราจะต้องยื่นแสดงตนว่าเป็นผู้มีรายได้นะคะ แล้วถ้าใครมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทนะคะ ก็จะเสียภาษีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้สูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะคะ แล้วถ้าพี่ๆคนไหนที่มีรายได้มากกว่านี้ก็ตามลำดับขั้นที่เปิ้ลให้ดูเลยค่ะ และที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าเรามีรายได้จาก Facebook แล้วเราไม่แสดงตน ระวังโดนภาษีออนไลน์ย้อนหลังนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ Facebook เขาให้เรากรอกตั้งค่าสร้างรายได้และให้ใส่ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนต่างๆนานานั้น ข้อมูลนี้ก็ไปถึงสรรพากรของไทยด้วยนะคะ มีการยื่นภาษีแบบออนไลน์ก็มีนะคะ ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร หรือจะไปยื่นแบบกระดาษก็ได้ค่ะ ไปขอเอกสารที่สรรพากรได้ แล้วเราจะเอาเอกสารที่ไหนไปยืนยันว่าเรามีรายได้ตามนี้จริง หนึ่งเลย statement statement ธนาคารที่ Facebook เขาโอนเข้าให้เรานะคะ สอง นั่นก็คือใบ invoice ที่เขาส่งอีเมลให้เรานะคะ เขาจะส่งให้เราประมาณกลางเดือนของทุกเดือน อีเมลที่เราให้ไว้กับ Facebook นั่นแหละค่ะ เขาจะส่งแจ้งให้เราว่าเดือนนี้เราได้รับเท่าไหร่ เราได้รับเท่าไหร่ ตรงนี้แหละค่ะ เราจะไปเป็นหลักฐานว่าเรามีรายได้เท่านี้จริง รับเงินจาก Facebook จริง อย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ข้อดีที่ใบ invoice ที่ Facebook เขาส่งมาให้ ถ้าใครที่มีรายได้เกินหมื่นขึ้นไป ถ้าคุณอยากทำธุรกรรมทางการเงิน ถ้าคุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปยื่นธุรกรรมกับธนาคารได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นการขอสินเชื่อต่างๆนานา ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน หรือการไปยื่น อขอซื้อรถซื้อบ้านอะไรพวกนี้เป็นตัวอย่างนะคะใบอินวอยนี่มีประโยชน์นะคะทุกคน ถ้ายังไงข้อดีเขาก็เยอะเหมือนกัน ข้อเสียนิดนึง แต่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นก็โอเคก็โอเคแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนทำคลิปอย่างมีความสุข เปิดสร้างรายได้ได้ทุกคนในเร็ววันเฮงๆ ปังๆ สุขสันต์วันคริสต์มาส แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ